สวัสดีครับท่านผู้ชมครับที่นี่ม.อุบลพาทุกท่านมาที่คณะรัฐศาสตร์นะครับวันนี้จะพาทุกท่านมาพูดคุยกับอาจารย์นะครับซึ่งมีผลงานในการตีพิมพ์ในสำนักพิมพ์ระดับโลกนะครับเป็นผลงานวิทยานิพนธ์ นะครับซึ่งก่อนหน้านั้นนะครับก็ได้รับรางวัลในส่วนของวิทยานิพนธ์ยอดเยี่ยมนะครับนักเรียนทุนใน ประเทศอังกฤษนะครับในสาขาสังคมศาสตร์และมนุษยศาสตร์นะครับเดี๋ยวจะพาทุกท่านไปพูดคุยกับอาจารย์ดร.ธนเชษฐ วิสัยจรนะครับอาจารย์สาขาการปกครองคณะรัฐศาสตร์นะครับสวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีครับ
ในเบื้องต้นต้องขอแสดงความยินดีนะครับที่ผลงานของอาจารย์นี้ได้ตีพิมพ์เรียกว่าระดับโลกไปเลยก็ว่าได้
ถือว่าไม่ที่สุดนะครับ แต่ว่าก็ถือว่ามีจำหน่ายแพร่หลายไปทั่วโลกที่พูดภาษาอังกฤษครับสำนักพิมพ์ Palgrave Macmillan
ครับ ครับ
ครับผม
เป็นเป็นเกี่ยวกับเรื่องอะไรครับอาจารย์
เกี่ยวกับเรื่องเออการข้ามพรมแดนในชีวิตประจำวันในบริเวณแม่น้ำโขงครับ
ซึ่งอาจารย์ธนเชษฐ์หรือว่าอาจารย์เจนี่ก็เป็นคนพื้นเพอีสานอยู่แล้ว
ครับ บ้านอยู่ใกล้ๆโรงพยาบาลสรรพสิทธิ์นะครับ เกิดอยู่ตรงนั้นนะฮะ
อ๋อเป็นอุบลราชธานีของเรา
ใช่ครับใช่
ขออนุญาตพูดเป็นภาษาอีสานเลยได้ไหมอาจารย์เจนี่ ผลงานอาจารย์ตั้งแต่ช่วงของ วิทยานิพนธ์เอาเอาตั้งแต่ เริ่มต้นเลยก็ก่อนจะได้มาในการตีพิมพ์ในสำนักพิมพ์นี่
แม่นแม่นได้ได้ได้ครับได้ครับ
จังใดก่อน
ผมอะมักเขียนอยู่แล้วก็ลอง
อืม
เอาวิทยานิพนธ์ รู้สึกเสียดายที่สิเก็บไว้ซื่อๆก็เลยลองส่งไปนำสำนักพิมพ์ที่แบบว่ามีชื่อเสียง
ครับ
ที่แบบเฮาเห็นเฮาอ่านหนังสือภาษาอังกฤษเนาะเห็นแบบลองส่งไป Palgrave เบิงมันสิเป็นแนวใด ก็ลองส่งไปเบิงครับแบบส่งตัววิทยานิพนธ์ยังบ่ทันได้ส่งตัววิทยานิพนธ์แต่ว่าเพิ่นสิมีเขียนแบบแบบแบบส่งก่อนผมก็ลองเขียนไป
อืม อืม
เดือนกรกฎาปีหกสองส่งไปล่ะก็ประมาณสามเดือนเพิ่นก็ตอบกลับมาว่า ถือว่าโอเคล่องล่องแก้ตาม ตามเนื้อหาเพิ่นให้ผู้กวดเบิ่งก่อนมีผู้กวดตอนแรกมีผู้กวดสามคนเป็นผู้เชี่ยวชาญ
ครับ อืม
อ่านเบิ่งผมก็แก้แก้นำผู้กวดผู้แรก ถือว่าคอมเมนต์นี่ว่า
ครับ
positive กะกะคอมเมนต์กะแก้หลายหลายอยู่เพราะว่า เรียนจบปีสิบแปดเนาะปีสิบเก้าก็ผ่านไปหนึ่งปี
ครับ
รู้สึกว่าทฤษฎีชายแดนศึกษานี่มันเปลี่ยนหลายผมบ่ได้นำแบบละเอียดก็ต้องไปอ่านหลายเล่มอยู่แบบเออมันก็แก่ผู้กวดที่หนึ่งก็แก่หลายแต่ว่าก็ก็ถือว่าคอมเมนต์ก็ดีผมก็แก่คอมเมนต์ก็หลายผู้กวดผู้ที่สองผ่านไปอีกสามเดือนสิ้นปีหกสอง
อืม
ก็ คอมเมนต์ก็แห้งครับก็ถือว่า ก็ก็แก่หลายอีกแต่ว่าก็ก็ตบท้ายว่า
อืม
อ่าสีแนะนำให้ตีพิมพ์คือกันผู้กวดที่สามนี่มักหลายก็ถือว่าสามคนถือว่าให้ตีพิมพ์สามคนถือว่าผ่านกับเซ็นสัญญาเดือนเมษา ปีหกสาม
ครับ อืม
โควิดมาพอดี
โอ
ก็เซ็นสั้ญญาตอนนั้นนะครับ
ครับ ครับ
คือตอนนั้นมันยังเป็นบทบทเสนอซื่อๆปีหกสี่อ่าหกสามผมกะเซ็นสัญญาล่ะเพิ่นก็ว่าเริ่มเขียนได้ก็เลยเอาวิทยานิพนธ์มาเขียนแล้วก็มามาเปลี่ยนมาปรับตามที่ผู้กวดสามคน
อืม
เพิ่นคอมเมนต์เพิ่นให้ความเห็นมาครับสามคนปัดนี้ส่งตัวเล่มนี่แก้ใหม่เนาะ
อืม
เข้าพรรษา
ครับ
ปีกายส่งไปใส่เวลาอยู่ สามสี่ เดือน บ่แม่น สามสี่ เดือนติล่ะ กรกฎา
กรกฎา
มาละมกราปีนี่จังได้คอมเมนต์จากผู้กวดอีกสองคนสรุปใส่ผู้กวดหาคน
โอ้
<laughs> กว่ากว่าสิแล้วคือบทที่หนึ่งบทที่สองนี่ของวิทยานิพนธ์นี่คือเอาเอามาร่วมกันแล้ว
ครับ
บทสุดท้ายก็ถูกตัดออกอย่างจังซี่ครับกะวิทยานิพนธ์ก็สิถูกเปลี่ยนอันนั้นคือคือคือสรุปหลักใส่เวลาเกือบสองปีส่งบทบทเสนอไปเดือนเข้าพรรษาปี
อืม
หกสอง
ครับ
เป็นเล่มมาเนี่ยเห็นเห็นลงเว็บไซต์นี่คือเดือนนี้ครับเดือนเมษากับโควิด้ผ่านไปหนึ่งปีพอดีจังจังได้เห็นครับออนไลน์
โอ ครับ
นะครับ
โอ้แสดงว่ากว่าจะได้ตีพิมพ์นี่บ่แม่นธรรมดาขนาดว่าวิทยานิพนธ์ที่ ที่สำเร็จมาแล้วต้องมาผ่านกรรมการอีกปรับใหม่อีก
ได้รางวัล ปรับใหม่อีก
ครับ
คือผู้กวดนี่เพิ่นสิบ่บอกว่าเป็นไผครับเพราะว่าคอมเมนต์มันก็ลางเทื่อมันก็แห้งเนาะ
ครับ
บอกแห้งจังซี่แบบเฮาก็อ่านบ่เพิ่นย้านว่าอ่านแล้วสิไปเครียดไป ไปเครียดไปหยังจังซี่เนาะก็ปิดชื่อไว้จังซี่ครับบ่ให้ฮู้ให้ฮู้อยู่ผู้เดียว
อืม ครับบัดนี้เพิ่นตีพิมพ์เรียบร้อยแล้ว เป็นเล่มเรียบร้อยแล้ว
เป็นออนไลน์ล่ะตอนนี้ขายออนไลน์ล่ะ
ออนไลน์
ก็โตเล่มแบบอ่าตอนนี้กำลังสิออกแต่ว่าตอนนี้ซื้อได้ล่ะครับ
ถ้าถ้าว่าถึงแพงแพงบ่อาจารย์เจ
ออนไลน์ล่ะ เห็นเพิ่นเขียนไว้เก้าสิบเก้ายูโรเด้
เอาคือถือแท้
ผมขอผม เก้าสิบเก้ายูโร
โอ้ยูโร
ยูโร
จักบาท
เบิ่งมาเช้าสามสิบเจ็ดบาทเป็นหนึ่งยูโร
ห่วยสิบ่สามสี่พันพุ่นบ่
คูณไปแต่ละ ผมก็บ่ฮู้คือกันครับผมก็ว่ามาว่ามาว่าว่ามาจังซั่นผมก็ มันก็นำปกติอะครับยามเฮาซื้อแบบนี้คือแบบหลายเทื่อผมก็บ่อยากจกเงินซื้อเนาะผู้อื่นเขียนก็ ก็สิบอกห้องสมุดแนะนำซื้อแน่หยังจังซี่นะก็ไปแล้วก็จังไปเสียบ
อ๋อ
ไปยืมมาอ่านจังซี่ครับ
อ๋อ
ครับหนังสือภาษาอังกฤษห้องสมุดของมหาลัยเฮาก็มีหลายเล่มก็ราคาก็สิประมาณนี้นะผมผมว่านะภาษาอังกฤษ
อาจารย์เจนี่ได้ได้เขียนแบบภาษาอังกฤษนี่แม่มาหลายฉบับแล้วบ่ครับหลายเล่มแล้วบ่
เป็นเล่มอีหลีนี่เล่มแรกครับ
โอ้นี่เล่มแรกบ่
แต่ว่าคันเป็นบทความก็เขียนมาแน่
ครับ
บทความที่แบบไปร่วมกับผู้อื่นจังซี่ครับก็มีแน่
อืม
แต่บ่แม่น book chapter ได้สิเป็นบทความวารสารวิชาการหยังจังซี่
โอ้
ก็พอมีแต่ตัวนี้เป็นเล่มถือว่าเป็นเล่มแรก
ถ้าถึงเนื้อหา อีกจักหน่อยหนึ่งในในส่วนของเนื้อหาในหลักๆของเล่มนี้ อาจารย์เจต้องการบอกหยัง
คือ เว้าชายแดนไทยลาวเฮาก็อยู่ใกล้ลาวเนาะ
ครับ
ข้ามไปนี่ยามอ้ายเคยข้ามข้ามช่องเมฆข้ามเวียงจันทน์จังซี่ก็ ใส่บัตรผ่านใส่พาสปอร์ตจังซี่แต่ตัวนี้ผมศึกษาแบบผู้ที่เขาอยู่หมองหันเขาบ่ได้ใส่บัตรผ่านหยังเขาข้ามไปซื่อๆนี่แล้วข้ามกลับมามันมีวิธีจัดการในการข้ามแดนแนวนี้จังใด
ก็เท่านั้น อืม อ๋อ
ก็อยู่นำเขาน่ะไปถามซื่อๆไผสิมาบอกเนาะ ก็อยู่นำเขาก็เฮ็ดนำเขานี่ล่ะ
อ๋อ ครับ
ก็ก็สอนภาษาอังกฤษให้ลูกให้หลานเพิ่นตอบแทนกับเพิ่นก็เออเห็นเป็นครูบาอาจารย์เพิ่นก็เออก็บอกมันจังซี่เพิ่นก็หลายๆหลายๆคนเพิ่นก็ถือว่ามีความรู้สึกที่
อืม
ที่ดีครับเป็นอ้ายเป็นน้องกันนำไทบ้านเนาะ
ครับ แล้วบัดนี้มาเว้ากันอยู่สิมาเว้าภาษาพื้นถิ่นอีสานนี่ มักอยู่บ่นี่
ผมก็อยากคือ หลายๆอันนี้สัมผัสเด็กและเยาวชนเนาะใน
ครับ
นำไทบ้านนำนำชายแดนคือหลายคนนี่มีความฉลาดเนาะ
ครับ
เด็กน้อยคือคือคือฉลาดอะคือผมก็สอนสอนมาหลายคนก็ แต่ลางคนนี่เพิ่นก็มักคิดว่าความสามารถเพิ่นบ่ถึงผมก็อยากบอกว่ามันถึงคันเจ้าแบบมีความพยายาม มันถึงก็คือก็เลยใส่ภาษาตัวนี้ครับเพื่อสิสื่อว่าเฮานี่เว้าภาษาจังซี่เฮาก็เขียนเป็นภาษาอังกฤษได้คือกันคันเฮามีความพยายามแล้วแบบไปถูกที่ถูกทางมีผู้สนับสนุนครับกับม.อุบลราชคณะรัฐศาสตร์ ก็ดำเนินตามยุทธศาสตร์ของมหาลัยอุบลที่สิเป็นเลิศในน้ำโขงเฮาเนาะ
อืม แม่น
ก็คือสนับสนุนคนที่เว้าภาษาจังซี่ล่ะครับ
อ้าวถูกทาง
ให้เฮ็ดเวียกเฮ็ดงาน คือหมายความว่าเฮาไประดับนานาชาติได้เว้าภาษาอังกฤษภาษาอังกฤษก็ต้องดี
อืม
ดีพอสื่อสารได้แต่ว่าอย่าลืมรากบ้านเกิดเฮาเว้าให้มันคือสื่อสารนำไทบ้านให้มันได้เว้านำฝรั่งก็บ่อายสำเนียงก็ได้จังซี่ครับก็คือคือเอาองค์ความรู้อยู่น้ำโขงเฮานี่ครับไปสื่อสารไปแสดง
อืม อืม
ให้นานาชาติเพิ่นเห็น
โอ
นอกจากไป้เว้าไปสอนมันบ่พอครับเขียนเป็นหนังสือก็ต้องพยายามเฮ็ดให้มันไปสำเร็จครับก็คือเป็นความใฝ่ฝันของผมเองที่สิแสดงความเป็นลาวความเป็นอีสาน
อ่า ไปให้สุดพูดให้ถึง
ไปให้สุดครับไปให้มันไผเห็นกับอย่าให้ไผมาดูถูกคนอีสานอีกครับ
ครับ อ่ะ เอาเป็นว่าช่วงท้ายกันแล้วกันนะครับอาจารย์เจ
ครับผม
ฝากยังถึงท่านผู้ชมเนี่ย
ก็ นี่ครับภูมิใจในความเป็นอีสานครับแล้วก็กับคันคนอีสานนี่คนมีความพยายามนี่บ่แพ้ไผในโลกก็ ถือว่าขอให้มั่นใจในตัวเองในเจ้าของเองว่าแบบมีความสามารถครับก็ไปได้นะครับอย่าอย่าคิดว่าเฮาบ่มีความสามารถครับคันตั้งใจจริงครับแค่นี้ครับ
โอ้สุดยอดสันๆมีความหมายประทับใจหลายนะครับก็เป็นกำลังใจให้อาจารย์เจและก็ในการเฮ็ดงานแล้วก็ งานด้านการวิชาการด้านการสอนหรือว่าผลงาน วิทยานิพนธ์ผลงานตีพิมพ์อย่างต่างๆจะ ติดตามกันแล้วกัน นะครับให้ประสบความสำเร็จในชีวิตนะครับอาจารย์เจ
ครับครับขอบคุณครับ
นี่คือท่านดรธนเชษฐ์วิสัยจร
อ้าวเปลี่ยนภาษาแล้วใช่ไหมฮะโอเค
นะครับ ห่วยเปลี่ยนภาษาหน่อยหนึ่งตัวอาจจะคือ
ครับผม
สิจบรายการ ขอบคุณอาจารย์อีกครั้งหนึ่งมาพูดคุยในรายการกับเรานะครับเดี๋ยวจะขออนุญาตมาสัมภาษณ์พูดคุยอีกครั้งหนึ่งกิจกรรมดีๆโครงการต่อไปนะครับขอบคุณครับอาจารย์ครับ
ครับครับ ครับสวัสดีครับ
ขอบคุณครับ